เอื้อยครับ ประเก็นฝาวาล์วเปลี่ยนตอนใดครับ
เปลี่ยนฝาวาล์วนะคะ เปลี่ยนทุกๆ 80,000 กิโลนะคะ ปรับตั้งวาล์ว2ครั้งเปลี่ยนประเก็น1ที ถ้าประเก็นฝาวาล์วเสื่อมสภาพ จะทำให้มีน้ำมันเครื่องซึมบริเวณฝาวาล์วค่ะ
สายพานเครื่องสายพานแอร์เปลี่ยนตอนไหนครับ
สำหรับสายพานเครื่องสายพานแอร์นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 160,000 กิโล หากกรณีสายพานเสื่อมสภาพจะทำให้สายพานมีเสียงดัง แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานไม่เต็มที่ กรณีหากสายพานเกิดการฉีกขาดนะคะ ชิ้นส่วนที่ฉีกขาดเนี่ยค่ะอาจจะไปโดนชิ้นส่วนอะไรตัวอื่นของตัวรถ ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายที่มากขึ้นแน่นอนค่ะ
รีเลย์กล่องควบคุมเครื่องยนต์เปลี่ยนตอนใดครับ
สำหรับตัวรีเลย์ ECM แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆ 400,000 กิโล รีเลย์ ECM เขาจะทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟเข้าไปที่กล่อง ECM ทำให้เครื่องยนต์นะคะทำงานเป็นปกติ ถ้าตัวรีเลย์ ECM มีปัญหา ไฟที่หน้าปัดเรือนไมล์จะโชว์ขึ้น รถจะสตาร์ทไม่ติดหรือว่าบางทีขับๆไปอาจจะดับเลยก็ได้ค่ะ
เอื้อยครับ
เฮ้ยปะเก้า